ครับนี่แหละครับ เจ้าลูกนกครับ เฉลยตัวนี้ตัวที่สี่สิบเอ็ดครับผมที่จำได้ จำได้ตัวไล่สี่สิบเอ็ดครับตัวที่สี่สิบเอ็ด ครับนี่แหละ มือนี้มาคู่กับเถาครับเถาว่าท่านลงต้นครับ พอดีติดเฉลยแล้วครับ ติดเฉลยเอาลงต้นครับนี่นี่เฉลยเขาครับนี่ นี่แหละครับเฉลยสองกุกเสียงใหญ่ครับนี่ สองกุกเสียงใหญ่ครับ ผมตามมา เป็นอาทิตย์ไม่เป็นอาทิตย์หรอกว่าเดือนก็ว่าได้ครับ ตามนกตัวนี้เสียงใหญ่ครับครับเสียงใหญ่เสียง สองกุกเต็มครับ จับตะเกียบจับหยังเบิ่งแล้วครับตบผูแน่นอน สองกุกเต็มเสียงใหญ่ ย่ำเหียกย่ำหยังนี่เหียกเสียงใหญ่ครับ นี่แหละครับเนี่ย เฉลยของเจ้าลูกนกครับนี่เจ้าลูกนกครับ นี่นะครับ ครับนกตัวใหญ่ครับ ครับเจ้าใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ไว้น้ำเด้อครับเด้อฝากช่องใหม่ๆไว้น้ำเด้อครับทุกค่ายทุกจานเด้อฝากเด้อครับเด้อสวัสดีครับ